วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงระบบเบรกของรถยนต์ไฟฟ้าเนาะ เบรกของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีด้วยกันสองแบบนะครับ แบบแรกคือเบรกแบบ frictional brake หรือที่เรารู้กันแบบทั่วไปก็คือใช้ ผ้าเบรกกับจานเบรกในการชะลอความเร็วนะครับ ส่วน อีกแบบนึงเนี่ย เขาจะเรียกว่า regenerative brake นะครับ หรือว่า KERS นะครับ KERS เนี่ย ก็จะเป็นชื่อในรถ แต่แต่ละยี่ห้อเขาจะใช้ชื่อไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ใน Formula วัน เขาจะเรียกว่า KERS เหมือนกัน ก็คือ อ่า นี่ นี่คือตัวย่อของ KERS นะครับ มันก็คือย่อมาจากคำว่า Kinetic Energy Recovery System นะครับ คือการเอาพลังงานจลน์ นะครับ ที่เกิดจากการเคลื่อนที่เนี่ย คืนย้อนกลับมาให้แบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีประโยชน์ในการที่เวลาที่เราต้องการชะลอความเร็วเนี่ย มันจะช่วยหน่วง เช่นเราลงเขานะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะหมุนกลับทิศ เพื่อช่วยในการหน่วงความเร็วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรก ไม่ต้องใช้เบรกที่เป็นผ้าเบรกเยอะ ก็จะมีข้อดีก็คือในเรื่องของอความร้อนสะสมที่ผ้าเบรกไม่สูง แล้วก็ช่วยในการประหยัดผ้าเบรกด้วยนะครับ แถมเรายังสามารถ คืนพลังงานกลับมาใช้ได้นะครับ KERS เนี่ยก็จะมีด้วยกันสามเลเวลนะสำหรับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะครับ จะลองกดให้ดูนะ อันนี้นะครับ ถ้าเราจะสังเกตว่า อ่ามันก็จะมีสามเลเวลนะครับ โดยการกดปุ่มทางซ้ายนี้นะครับ แต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีผลในเรื่องของการหน่วง ความเร็วนะครับ เช่น เลเวลหนึ่งเนี่ยจะหน่วงน้อยนะครับ เวลาที่เราปล่อยคันเร่งเนี่ยรถก็จะหน่วงน้อยนะครับ ส่วนถ้าเกิด KERS สามเนี่ยนะครับ ถ้าเราปล่อยคันเร่งปุ๊บเนี่ย มันก็จะหน่วงมาก หน่วงจนรู้สึกได้เลยนะครับ ว่ารถค่อนข้างจะเกือบจะชะลอความเร็วจนถึงหยุดนิ่งเลยนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงขั้นเหมือน Nissan Leaf ที่สามารถหยุดสนิทได้นะครับ แต่ละโหมดเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการคืนไฟกลับมานะครับ ถ้า KERS หนึ่งเนี่ยจะคืนไฟกลับมาน้อยนะครับ เราจะดูได้จาก มาตรวัดการใช้พลังงานนะครับ ถ้ามีการใช้ KERS เนี่ย มันจะอยู่ในช่วงของการชาร์จ ก็คือศูนย์ถึง off เนี่ย นะครับ เข็มเนี่ยมันก็จะถอยกลับมา ช่วงศูนย์ถอยลงไปถึงประมาณเกือบเกือบ off นะครับ คือมันก็จะแสดงให้เห็นว่า รูปแบบการใช้พลังงานเนี่ยจะเป็นการคืนพลังงานกลับไม่ได้มีการใช้พลังงานเนาะ นะครับ ประมาณนี้ KERS เนี่ยมันก็จะมีข้อดี สองแบบอย่างที่ผมบอกก็คือ ชาร์จไฟกลับแล้วก็ช่วยชะลอความเร็วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดวิ่งทดสอบผมจะถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ